โอ้โห พี่จ๋ารู้แล้วว่ามันโซไม่ต้องมาเฉือนหน้าร้านขนาดนี้ก็ได้แอบสยอง วันนี้เราตั้งใจมากินข้าวหน้าปลาไหลย่างร้านดังตำนานร้อยปี ร้าน Kawatoyo Narita ครับ ร้านเปิด สิบ โมงนะครับ แต่ถ้าไม่อยากรอคิวนาน ต้องมาก่อนร้านเปิดแบบผมครับ ผมมาประมาณแปดโมงครึ่งเพื่อมารับบัตรคิวครับ ผมได้คิวที่ สี่ ระหว่างรอนะครับ ผมก็จะไปไหว้พระขอพรก่อนครับที่วัดนาริตะซัง แค่ สองร้อย เมตรจากร้านนี่เองครับ ไม่ไกลเลย ก่อนเข้าวัดที่ญี่ปุ่นนะครับ ต้องมาชำระล้างร่างกายก่อนนะครับ ล้างมือซ้ายก่อนแล้วไปมือขวา และปิดท้ายด้วยเอาน้ำบ้วนปากด้วยครับ วัดนี้เรียกได้ว่าเป็นวัดพันปีครับ เพราะว่าสร้างเมื่อปีคศเก้าร้อยสี่สิบ โห หนึ่งพันแปดสิบสี่ ปี to be exact รมควันไหว้พระขอพรกันแล้วไปต่อที่ร้านปลาไหลย่างครับ ร้านใกล้จะเปิด เริ่มย่างกันแล้วครับ พนักงานก็ต้องยืดเส้นยืดสายกันหน่อยครับ เพื่อเตรียมตัวรับลูกค้าหลักร้อยครับ ยืนอยู่หน้าร้านนะครับ รอร้านเปิด เมนูในร้านนะครับ ก็จะมีแค่ปลาไหลปลาไหลปลาไหล ร้านเปิดแล้วครับ ได้เข้ากลุ่มแรกเลย
อ๋อ shoe shoes.
เข้าร้านมาแล้วก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ พนักงานจะมีการแจกถุงพลาสติกคนละถุงเอาไว้ใส่รองเท้า เนี่ยครับบรรยากาศในร้านในร้านจะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ นี่คือชั้น สอง มีชาโฮจิจะร้อนให้ดื่มฟรีด้วยนะครับ นี่คือใบแนะนำวิธีการกินครับ รออาหารไม่นานครับมาเสิร์ฟแล้ว ชาวญี่ปุ่นเขาเชื่อกันว่าปลาไหลเนี่ยเป็นอาหารเสริมพละกำลังนะครับ จะบอกว่ารสชาติดีมาก สมคำล่ำลือ เนื้อปลาไหลหวานฉ่ำไม่คาวแม้แต่นิดเดียว มันอิ่มมากนะบอกเลย แต่ขอไปกินมันปูย่างต่อครับ เพราะต้องกลับคืนนี้แล้วต้องกินข้าวดงซูชิของหวานต้องมาให้ครบ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ